มื้อนี้นี่ล่ะค่ะหมู่มาถึงแล้วเฮ็ดยำให้กิน กู้ดา <laughs> หมู่บุคลิกว่าต้องบอกคุณครู
คุณครู
อันนั้นแมวค่ะ แมวนี่เพื่อนตั้งแต่สมัย อืมตั้งปีแล้วละบุ๊
โอ้ เราแต่มัธยมอ่ะ
ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึงนานจน จนนับนับไม่ได้เลยต้องใส่นิ้วนับ
ต้องได้ยืมเล็บตีนเล็บเท้า
นี่นะคะกับข้าวก็จะมีกุ้งยำกุ้ง แล้วก็กุ้งถังเนาะค่ะพอนี่กินเรียบร้อยแล้ว
อร่อยไหม
ไม่เคยกินข้าวด้วย
ฝีมือหม่ามีอร่อยที่สุด
ตกลงดาเราเราจะไปดูที่ไหม ไปไหม
ถ้าเธอออกจากเนี่ยบ่ายสามโมง
มันบอก
ไปได้ หมายถึงว่า
บ่ายโมงบ่ายโมงตอนนี้บ่ายโมงเองเออทันทันถ้าบ่ายสามอ่ะ
เอาเลยบ่ายโมง
เดี๋ยวค่ะมีเวลาจะพักไปเบิ้งทีค่ะ ทีเอาคู่ดาสวยสวยค่ะ
อืม
เดี๋ยวกับบอสัญญาค่ะ กินข้าวเสร็จเราจะพากันไปเนาะค่ะเนาะ
อืม เอา
คนนะค่ะย่ำเพชรเพชรค่ะ อันนี้เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้ให้หมูเพราะว่าเป็นคนย่ำบ่ค่อยรสจัดจ้านปานใด แต่ว่าหมูว่าโอเคอยู่ว่าซั่นค่ะ อันนี้ก็ได้กุ้งถัง
ของโปรดนั้นเนี่ยเลยอะกุ้ง
อืม
กินข้าวกับยำ
Why why you sit like that?
Oh, I sit down uh, my back against everybody.
ก็ไปเล่นโน้ต
เหมือนเทวีเลย Look like look like the queen something like ช่างกี
ไป
ว่าน่ากินเขาเนอะ เอาลูกเอา
เออแบบ
อืม
อันนี้อร่อยไหมลูก เออ
อืม อยากกินเก่งเนาะอืม
กับข้าวก็หลายหลายค่ะเพราะว่านึกว่าจะมาแฟนนันดานึกว่าแฟนดาจะมานำ
แม่ก็กินผักหอมเก็บลง อ้าวเหรอ
อืม
ติดงาน
ถั่วงอกกินเยอะๆเออถั่วพูกินเยอะๆเลยถั่วพู
ใช่ไหมอันนี้
มีวิตามินเยอะมาก
อันนี้ชอบไหมนี่ หอมนี่ ต้นหอม
กินเลยกินแล้วหอมปากหอมมากต้นหอม <laughs> อันนี้ก็ยำกับใส่ใส่เห็ดค่ะ
คำใหญ่
มีเห็ด มีกุ้ง มีเห็ดมีกุ้งมีหมูยอ แสบเซยบ่แมว คนคนเห็นคนเห็นบ่ปรุงแสบเซยว่าอุ้ยบ่เออ
เลย แบบไม่หิว
สงสัยหิวมากกว่านะ
ๆแม่ไม่กินข้าวแม่จะหิวนั่นน่ะ
แข่งเพิ่นก็กินเรียบร้อยค่ะมื้อนี้แข่งมาซอยงานมื้อนี้แข่งมาอั่น ซอยงานเฮ็ดงานก่อนเอ่อปกติจะมาวันพุธมาวันพุธค่ะเพิ่นมาก่อนมื้อนี้เพราะใกล้สงกรานต์
เอาอะไร
เออเดี๋ยวให้หมู่กินข้าวต่อก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีกัน
อืมกุ้งแกะ
มาให้ยั่วๆให้เบิ่งก่อน
อืม
อันนี้นะคะทางที่จะพาไปดูทีเนาะค่ะ ออกมาจากเส้นนาขาประมาณ สี่กิโลเนาะค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ ที่อะค่ะ มันมันจะติด ถนนใหญ่เลยเนาะค่ะ มันจะมีแบบโรงงานหลายๆดอก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะค่ะแป๊บนึง
อ๋อโรงงานคอนกรีตจะนี่นี่
อืม คอนกรีต เอส ซี จี
มาเฮ็ดโรงงานจากอันดูดาอยู่ในนี่น่ะ
เออคันดาถ้าถ้าขายไม่ได้ก็เปิดโรงงานเลย
เนาะ
อ่า
อ่า
โรงงานอยู่นี่วะ
เปิดโรงงานเลย
โรงงานอะไรดี
ดาเลย
โรงงานอะไรโรงงานขายเหล็ก โรงงานยางพาราโรงงานอะไรก็ว่าไป
เออโรงงานยางพารา ขายได้นี่ไงโรงงานอะไรนะยางพารา
ขายได้อยู่หรอกอืม
โรงงาน
เออ ใช่ใช่นี่ อันนี้เป็นนี่ค่ะ ใกล้ๆกัน อันนี้เป็นโรงงานพาราเนาะค่ะ
วางเสินอหย่างของคนจีนเหรอ
อืมของจีนใช่ของจีน
ใช่จะถึงแล้วเหรอ
ใกล้แล้วดิดาว่าแม่นนี่บ่ดาว่าแม่นนี่ละ
แล้วถึงแล้วนี่ นี่ไง
ใส่
บ่ไม่ใช่นี่เหรอดา
ใช่ใช่นี่ไง
เอาของเจ้าของก็จำไม่ได้
เออ
นี่แหละนี่แหละ
เพียงใดล่ะเลี้ยว
<laughs>
เฮ้ย
ที
นี่นะคะถึง
นี่ไงนี่ไงเรียกตรงนี้ใช่เลยใช่
เอาเข้าไปบ่
ใช่ค่ะเข้าไป
เข้าไปเลย
อุ้ยระวังนี่แหละ
นี่แหละค่ะถึงแล้ว ถนนใหญ่เลยค่ะภายใดนะสวยงามมากเลยนี่ล่ะ เดี๋ยวจะให้เจ้าของเจ้าของมาขายเนี่ยค่ะ อธิบายให้ฟังเนาะค่ะ ว่าเป็นยังไงที่กี่ไร่ขายราคาเท่าไหร่ ให้เจ้าของที่แนะนำ
คือเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปไหนดาไปไหนต่อ
นี่แหละนี่แหละ
ไหนที่ด่า
จอดตรงนี้ใช่ไหม
นี่แหละนี่ตรงนี้เลย
เออจอดตรงนี้เถียงนาน้อยนี่
เข้าในนี้ไหม
จอดหมองโฮมโฮมเนี่ย
เชียงหน้าเฮาเหรอเชียงหน้าเฮาบ่
แมน
เชียงหน้าด่าเหรอ
ใช่
ก็คือเป็นที่เราแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่โตไหม
มีเถียงหน้าไผ่พร้อมฟรีเล่ยอ่ะ
นี ค่ะมีเถียงนาเดี๋ยวจะพาดูมีสระด้วย นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะเนี่ย ที่โอ้จะขอพูดเป็นภาษาไทยเนาะค่ะจะได้เข้าใจกันนะคะเห็นไหมที่ถนนตรงนั้นเนาะเดี๋ยวจะพาพาเดินไปดูถนนว่ามันติดถนนมากเนี่ยค่ะเหมาะสำหรับเราวางแผนที่จะเปิดโรงงานทำธุรกิจอะไรค่ะเพราะติดถนนเลยเส้นนี้จะไปคำชะโนดนะคะไปคำชะโนดได้ มาจากนาข่านะคะจากนาข่าถนนใหญ่มาถึงนี่ก็ประมาณสี่กิโลแค่นั้นเองเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูนี่รถเยอะเลย เดี๋ยวถามเจ้าของอีกทีนึงว่าขายราคาเท่าไหร่ นี่ค่ะเห็นไหม ที่สวยมากเลยค่ะเห็นไหมรถมาหนูรถ ถนนดีมากเลยค่ะถนนเส้นนี้ถนนเขาไม่มีหลุมไม่มีขรุขระ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ของหลวงนะคะเนี่ยตรงนี้ที่ยังไม่ได้ทำอะไรนี่เห็นไหมตรงเสาไฟฟ้าเนี่ย ก็จะเป็นของของหลวง มาตรงนี้ก็เป็นที่ที่ของเพื่อนเพนเนาะ อันนี้หน้าหน้ากว้างจากจากตรงนี้นะคะ หน้ากว้างจากตรงนี้ไปถึงนู่นไปถึงสระเลย นู่นล่ะค่ะสูตรตรงเพื่อนเพนตรงนู่นนะคะไกลมากอยู่ นี่คือ พูดถึงหน้าตรงด้านหน้ากว้างเท่าไหร่นะคะ อ่าจำไม่ได้เพื่อนก็จำไม่ได้ว่ามันหน้ากว้างเท่าไหร่นี่นะคะก็ให้ดูจากจากตรงที่เพนยืนนะคะต่อกำแพงตรงเนี้ย จากต้นกอไผ่จากตรงนี้ ไปถึงสุดนู่นดูหูลูกตานู่นนะคะอันนี้เป็นหน้ากว้างเนาะค่ะแต่พูดถึงความลึกอ่ะ มันลึกอยู่ ถ้าพูดถึงจะถึงนู่นละค่ะถึง ปลายสระนู่นละเส้น ขอบสระนู่นแหละ ก็จะมีสระสระข้างหน้านะคะนิดนึงไม่เยอะหรอกค่ะที่เป็นสระ ถนนเส้นนี้ค่ะมีแต่เจริญไปหน้าเพราะว่ามันเป็นเส้นท่องเที่ยวเนาะเส้นไปคำชะโนด แล้วก็มีโรงงาน อันนี้ก็จะด้านหน้าก็จะเป็นเถียงนาอันนี้คนที่มาซื้อแล้วก็แล้วแต่จะทำนะคะจะเอาออกไม่เอาออกก็แล้วแต่มีเถียงนาน้อยด้วย นี่นะคะเจ้าของเจ้าของบอกว่าให้เพนพูดเลยให้เพนเป็นคนบอกราคาเลย อ่าดาบอกว่าที่ที่ตรงนี้นะคะแปดแปดไร่สามงาน อ่ากี่ตารางวานะ
ห้าสิบ
ห้าสิบตารางวานะคะ
ห้าสิบตาราง
เอ่อราคาราคาก็อยู่ที่สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้านนี้ต่อรองกันได้ค่ะแล้วก็ ค่าโอนคนละครึ่ง สนใจก็ทักมาได้ถ้าใคร อยากมาสนใจอยากอยู่แถวนี้ทำธุรกิจแถวนี้
มันมันเป็นที่นานะคะเป็นที่นายาวลงไปเลย
อืม
ยาวลงไป
อืม
เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า
ใช่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะของที่แปลงนี้
ค่ะ เป็นที่นา
จะเป็นที่นา ถ้า ถมที่ก็ไม่น่าจะได้ถมเยอะหรอก
แต่ติดถนนใหญ่
อืมเสียงรถเนาะ
ไปคำ อ่าไปคำชะโนดเลย
เออใช่
<laughs> เส้นทางที่ไปคำชะโนด
ก็มีตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ข้างๆข้างๆอ่ะ มีคนมาอยู่ มีมาอยู่ไหมดาหรือเป็นแค่มาทำสวน
ไม่มามาอยู่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยเลยค่ะ
อืม มันไม่ต้องห่วงเรื่องไฟฟ้านะคะ เห็นไหมติดเลย
ถนน
เออติดถนนเลย อันนั้นเขาก็ต่อไฟเข้าสบายเรื่องไฟฟ้าไม่ต้องห่วงเลย
อืมอันนี้อันนี้คือบ้านบ้านอยู่เลย
อืม เดินต่อไหมสาวๆหรือว่า
ร้อนแล้ว
ดูแค่นี้ ดูแค่นี้ก็ได้แหละเนาะ จะพูดอะไรอีกไหมดา
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเผื่อมีใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เอ่อเพนก็ได้หรือที่ดาก็ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาเบอร์เบอร์ไว้ให้นะคะ ตรง ปักปักหมุดเนาะ จะเอาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของเพนหรือของครูดาไว้ให้เนาะ โอเคเนาะดาสิบเอ็ดล้าน
ค่ะ
หรือสิเอาจะเอาสิบห้าล้านดีเรา <laughs> เอ่อสิบเอ็ดล้านก็กำลังราคากำลังสวยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิป
ค่ะ
บ๊ายบาย
ร้อนมากค่ะ
ดีค่ะ
โอเค
นี่หอดไม้ไผ่นี่หอดหน้าไม้ไผ่ได้หนัง
เชียงนาน้อย อืม ไม่พ่ายยังนะดา
อืม มันหนอหนออะไรอะหนอตรง
ตัดขายได้หลายบาทจะได้นี่
เออ
ฮะ
จะตัดจะไหวไหมล่ะเรา <laughs> จะว่าจะตัดไปขายนะ
ตัดขาย
เนาะ
อ๋อมาเอาไปขายต่อปะ
เนาะ
ตัดขายได้หลายบาท
เออ เดี๋ยวขอจบคลิปนะคะ จบคลิปจริงๆแล้วทีนี้ นี่เนาะค่ะ ถ่ายตอนขากลับให้ดูบรรยากาศตอนขากลับอีกทีนึง ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายสองกว่าๆแดด แรง นี่ค่ะ บ้านคน บ้านถ่อนน้อยนะคะ นี่อยู่หมู่บ้านถ่อนน้อย แค่ผ่านน่าจะผ่านแค่หมู่บ้านหรือสองหมู่บ้านนี่นะคะ จากจากนาขาถนนนาขาไปถึงที่ประมาณขับรถประมาณห้านาทีได้เนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เห็นแล้วนะมองไปไกลๆก็เห็นแล้วเห็นตลาดนาขา
น้ำยังน้ำน้ำหวาน
ถึงแล้วเนาะค่ะ ถึงถนนใหญ่แล้ว ถึงตลาดแถวตลาดละตลาดนาค่ะก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ